วันนั้นนะครับ
เอาหน่อยเริ่มเข้าแล้วนะครับเอาใครที่สนใจหน่อยอยู่นะครับเข้า 2 งวดติดแล้วนะครับ
เมื่อวานเข้า 67เด้อ อ่ะเอาปากกากระดาษ
6 มกราคม
มันจะกลับมาอีกครั้งหรือเปล่านะแต่หลังจากที่อาจารย์เคยปล่อยให้ตั้ง20งวดติดมาแล้ว มีคนแซงกัน
นอยวันนี้รูด8 ครับ
มีคนแซง รูด8
8
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
8998
8998นะครับเม็ดเดียวนะ
87
87
97
97
97
81
81
81
นะครับฟังอีกครั้ง89
89
87
87
97
97
81
81
3ตัวมี897
3ตัว897
แล้วก็891
891
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเมื่อวานเข้าที่ 67เนาะ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 8
67
วันก่อนก็3ตัว495นะครับช่วงนี้น้อยเข้าดูครับ
สายฮานอยไม่ควรพลาดนะ หมุนนะครับหมุน
วันที่นี่ก็ จะพาไหว้ปูนะครับไหว้ปูเสร็จแล้วก็จะทำการเบิกเนตรให้การเบิกเนตรอาจารย์สวดแล้วก็ในระหว่างที่อาจารย์สวดเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้รับตาแล้วก็ขอพรนะครับ
นะครับได้แล้ว มือจด ขึ้นข้างหน้าเลยนั่นแหละพี่
เพราะอาจารย์จะบอกลุกขึ้นแล้วก็จะเคาะเขาเคาะแล้วเขาก็ย่างออกไปสองทางนี้เลยนะครับเนาะผู้ใดจะถ่ายรูป
นอยวันนี้นะครับ วิ่งรูด 8
อาจารย์ขอความเห็นใจนะครับถ่ายรูปให้เขาเคาะเบิกเนตรเสร็จเขาย่างวนมาใหม่
รูด8บอกพี่
มาตั้งแถวนี่สองแถว
วิ่งรูด 8
89
นะครับ
8 9 8 7 9
เรียงคิวกันแล้วก็
8
7 8 1
สลับไอ้หัวยื่นกล้องให้ทีมงานถ่ายเข้ามานะครับมันจังถือว่าได้แย่งกันเนาะครับเนาะมือนี้ก็ได้ถ่ายทุกคนนะครับเนาะอาจารย์ให้ถ่ายทุกคนนะครับบ่ไปไสครับมือนี้
9 7 8 1 9 8 3 ตัวมี 8 9 7 8 9 1
มีไผจะถามอย่างอีกว่า
อยากเลือกเลขกูถามตรงเนี้ย
อยากถึงเลข อีกขั้นตอนนึงผู้ใดมานี่แล้วจะเห็นว่าอาจารย์รุ่นเลขที่ใส่รุ่นอยู่ตรงผู้องค์ดำนะครับเนาะเวลาไปขอเพิ่นให้บอกคือนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปนํนะครับเนาะผู้ใดดวงว่ามีอีหลีกับบนเพิ่นเป็นผลไม้เก้าอย่างนะครับจะได้มีดวงนะครับเนาะ
เอาโชว์ต่อ อันนี้ครับเด้อหน่อยเด้อ
บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปนะครับ
ใครสนใจหน่อยเด้อเด้อ
ผู้องค์ดำผู้เวทแล้วก็องค์ย่านะครับขอคู่กันนะครับก็จะได้โชคได้ลาภแล้วก็กลับไปบ้าน
หน่อยหน่อย
อาจารย์จะมีบทขอขมากรรมอยู่ใน YouTube เขาพิมพ์เลยว่าบทขอขมากรรมอ.น๊อตตี้ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้ก็ได้แล้วก็สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับเนาะจะได้ตัดกรรมบ่วงจะได้สมพงษ์คืนเช้ามานี่เฮาเฮ็ดกรรมดูเด้ด่าลูกด่าผัวเป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยน่ะ ว่าพื้นให้บ้านก็แน่แน่บาปกรรมนะครับ
อ๋อ YouTube หมุนเนาะ
นั่นล่ะเฮาก็ต้องตัดกรรมนะครับแล้วก็ วันที่16มกราคมตอน3 ทุ่ม หน้าจอไผหน้าจอมันก็ยังมาขอขมากรรมพ่ออาจารย์อาจารย์ก็จะพาสวดนะครับแต่เขาสวดอยู่เฮียนเท่านั้นล่ะ อย่าลืมนะครับเลขงวดนี้17มกราคมซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับ91 97 96 92 91 97 96 92โอ้ ทำบุญป่ะครับ โอ้
จากเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
อะ เปิดทางให้เพื่อนนะครับ ขอโทษเด้อให้แม่แล้วยางเลยเด้อ เสียงไม่กับแม่
FC มาจากเชียงใหม่นะครับ มาร่วมทำบุญกับอาจารย์นอตตี้
ไก่ห้าเพื่อนอย่างยังมากนะครับ
เปิดทางให้สายบุญ
แม่เราถือเลขมั้ง
ถึกหลายบ่แม่ คุณแม่ถูกหลายอยู่บ่
ไม่เยอะ
แสนกว่า
แสนกว่า
โอ้ไม่เยอะอีกแล้ว
ไม่เยอะแสนกว่า
คนละแสนกว่านะครับเดินตามหลังกันมานี่คือแสนเหมือนกัน
แต่ได้แสนนะครับ แสนกว่า ถูกไม่เยอะแต่แสน อันนี้มาจากเชียงใหม่นะครับถูก
ไม่ได้มาด้วยกันเนาะ
ไม่เยอะนะครับแสนกว่าครับ
มาจากเชียงใหม่แสนกว่า
ใครยังไม่มีโชคนะครับกับสาธุกับเพิ่นเด้อครับเด้อคุณแม่ที่เดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับมาร่วมทำบุญกับอาจารย์
อาจารย์นอตตี้นะครับ
ถ่ายรูปถึงไหมถ่ายถึงไหม
ได้บ่เยอะได้แสนกว่านะครับ
ถูกไม่เยอะนะครับถูกแสนกว่าเอง มาทำบุญกับอาจารย์นอตตี้นะครับ
แม่อายุเท่าไหร่
มาจากเชียงใหม่
มื่อนี้กับวันเกิดแม่ผมเพิ่งกันเด้อครับอยู่เฮียนเด้อ
คุณแม่ของอาจารย์นตี้66 ปี
ปีนกลับมาเป็น99
99นั่นเดียว วันเกิดแม่ของอาจารย์นอตตี้
แม่อาจารย์นอตตี้วันเกิดนะครับ
อายุ 66 ปี
อายุ66
กลับหัวเป็น 99ถ้าเพิ่มอายุก็เป็น67นะ67ก็69 67
วันนี้วันเกิดของแม่อาจารย์นอตตี้นะครับ
วันนี้ ที่ไหน6บ่
6 มกราคม
อ้าว6 มกราคม6อีกเอ้า
ถือว่าหลายถึงแสนกว่าบาท นะครับ กะเป็นบุญครับเช่นผมบอกว่าคือ
มาจากเชียงใหม่
มีซีเพิ่นก็ไปตีได้ซีซีหรือว่าใครเบิ่งคลิปฝันผมก็บอกอยู่ว่าซีซีนะครับคลิปนั่นผมหลุดปากบอกไปนะครับงวดนี้กะ92นี่ก็อย่าลืม99เด้อ92ตัวนะครับเด้ออ่ะกะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเลยเนาะบ่มีใครถามหยังเลยเนาะ เนาะครับส่วนผู้ใดจะถ่ายรูปก็จังว่ากันอีกเทื่ออ่ะ
เตรียม ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเด้ออยากได้รางวัลที่หนึ่งก็ขอเอาเด้อครับเด้อ เพื่อจะเป็นโชคของเราในวันพรุ่งวันที่17นี้
พนมมือขึ้นนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
สหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสา วดี
พระนางอุสาวดี
ทิเทวา
วิสุทธิเทวา
เชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
ตัง
จิตตัง
หังวันทา
อหังวันทา
นันตานาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
ตัง
จิตตัง
หังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธาปริตัง
บอกคือนาสกุลมาเลขที่ขอวอขอเงา
ขอให้ช่องเพียวลิสารัชนีมาแชร์รัชนีชาแนลยอดวิวสูงๆนะทะลุ100 ล้าน10นะสาธุ
แสนเป็นล้าน ช่องใหญ่ๆเขาด้วยนะครับ
สาธุ
ช่วงนี้ยอดวิวน้อยเหลือเกิน
กับปีใหม่แล้วอวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อขอให้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งอีกเด้อ
สาธุสาธุ
ขอให้ปลอดภัยครับ อาจารย์ก้อนนั้นกับลูกศิษย์ก็ถือรางวัลที่หนึ่งมาหลายคนแล้วนะครับโดยเฉพาะงวด446นะครับงวดนั้นนะครับก็ถือ6 ล้านแล้วก็งวด605 1กรกฎาคม12 ล้าน2คนนะครับเด้อ นะครับเลขเขาเข้ามาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับเนาะบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นนะครับหรือว่าเห็นอยู่กันยังเอาบ่ได้ก็มีนะครับจำคำผมไว้ซีคูยาตัดออกนะครับเนาะผู้ใดตัดออกผมสาบให้ออกตัวนั้นแหละเด้อ
<laughs>
นะครับงวด91นี่พากันตัดแน่นอนนะครับออกแล้วออกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
กะงวดนี้มันตรงเลขถูกอยู่เขาก็เน้นตัวนั้นนะครับบ่ต้องคิดอย่างไรนะครับเลขนี้เขามีหลุดครับซึ่งเป็นแค่แนวทางมาถึงงวดนี้จะเอางวดหน้านะครับเนาะผู้เพิ่นจะเมตตาเขาอยู่ดอกหนึ่งเขามาถ่าตั้งโดนสองถือเลขมาถึงเขาก็มาคือเก่าผู้คัดค้นงวดนี้ผมมองวางที่สองงวดเมื่อกี้มันบ่เข้าตัวจอเขาคนที่บ่ศรัทธาเนี่ยเขาจะบ่เล่นน้ำแล้วซุ่มทีดาเนี่ยมันจะบ่ซื้อน้ำแล้วงวดนี้จะเหลือแต่คนที่ศรัทธาที่จะตามเลขนะครับผู้เพิ่นก็จะเมตตานะครับเด้อ
ก็ขอบคุณครับสำหรับ เลขฮานอยวันนี้งวดวันที่ 4
อ่ะเดี๋ยวบัดนี้อาจารย์จะ
ที่5ที่ 6นะครับ
เปิดดวงให้นะครับเนาะจะได้เดินทางกลับนะครับเนาะ
งวดวันที่ 6 มกรานี้นะครับปล่อยมาแล้วขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาเขา